ยังบ่พบบ่พ้ออยู่เนาะอ้าผู้จบผู้งามสาวผู้ไทยเป็นไดเนาะบ่มักสาวผู้ไทยบ่แนวใดเนาะคันผู้มักก็ให้ตั้งใจมาจีบพี่น้องเนาะมา
ยัง
หรือว่า
แอ้วมาขอคือเพิ่นเว้าผู้ไทยมื้อนั้น
หรือว่าสาวผู้ไทยขะดองขะดองอันแพงบ่เนาะฮีตคองมันยัน
แม่นมาขอ ค่าดองแพงโพดบ่
หลายคนก็ว่าแพงว่าเว้าไปมื้อนั้น
ว่า แม่น
คำสองบาทว่า
หลายคนก็ว่าขะดองแพงควายอีกกันผู้ว่าเข้าประตูจะบ่อันบ่ล้มพุ่นว่าขาวควายกะนะ
<laughs> วิเคราะห์ไปเบิ
อ้าวก็เว้า
แม่นอีหลีบ่น้องติง
ดเลยเนาะ
ก็เว้าเพื่อต่อเนาะ
โอ
ก็มาต่อ้รองกันเบิ่ง
คันเว้าพอดีโลดนี่เท่าใด
เว้าพอดีก็ยังบ่ฮู้แหละ
อ่าน
ก็มาเว้ากันเบิ่งแม่นเว้าเพื่อ
เว้าเผื่อไว้ก่อน
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเก่าหรือใหม่อยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อพ่อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองเดินพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอาสาพรคือว่าซี่เนาะแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องติ่งเพิ่นมาอัปเดตเรื่องความมักความหักเรื่องของหัวใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมได้ฟังนำกันเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานฮอดบ้านฮอดซองของน้องติ่งเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เข้าไปหาทางน้องติ่งเพิ่นซะก่อนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านเบิดทุกคู่ทุกคนแหละไว้ดวงหน้าเนาะไปพี่น้องไว้ว่าลายกะสิยาวสิยืดเนาะเข้าไปหาทักทายสบายดีนำน้องติงเพิ่นก่อนเด้ออ่ะสบายดีน้องติง
สบายดี
ผู้ยิ้มเปื่อยเปื่อย
น้องติ่งพบพอกันเป็นครั้งที่สามสามคลิปนี้พี่น้องสี่คลิปนี้เนาะเออ
ถามคลิปสี่คลิปคลิปที่สี่
คลิปที่สี่
อ่ะบาน
พี่น้องเอ้ยห่างหายไปโดน
แมน
จักว่ามีคู่แล้วบ่ยักบานนี้สิมาอัปเดตได้พี่น้องมื้อนี้อัปเดตอีกครั้งเนาะหลังจากที่อัปเดตไปว่าหันว่าโอ้ยผู้ติดต่อหา
มิจะมินกินชะม้อย
เงียบกริบ เออตอนใส่เสื้อสาวโรงงานอยู่พี่น้องตอนอัปเดตครั้งนั้นมาบัดนี้พัดคือว่าบ่ได้เป็นสาวโรงงานแล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยน <laughs>
เปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องกลับสู่บ้านยังเฮือนอันนี้เฮือนเจ้าบ่ได้เฮือนไผหลังใหม่นี่
เพิ่นน้องชาย
เฮือนน้องชายกำลังสร้าง
เฮือนน้องชายเจ้า
แม่น
ใช่เฮือนเจ้าจ้ะ
เฮือนเจ้าได้จ้ะ
ยังบ่มี
ยังบ่มีเฮือน
เอ้าอยู่ในสายสันบ้าน
<laughs> เอาก็อยู่เรือนแม่
เอ
โอ
ออยู่เฮือนแม่
้ย ยังอยู่เฮือนน้ำพ่อน้ำแม่อยู่
แม่น
เออเออ
หรือว่าเป็นลูกสาวคนเดียวบ่
สาวละ
เป็นลูกสาวคนเดียว
โอ
การมีแต่ลูกมีแต่อ้าย
้
อ้ายผู้หนึ่งแล้วก็น้องชายเป็น
น้อง อืม
สพ
คนกลาง
สพยังอยู่น้ำพ่อแม่แล้วเนาะ
อืม
เพิ่นให้อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่
แม่น
แม่นบ่แม่น สาวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่น
แม่นบ่
แม่นสาวผู้ไทยเด้นี่แม่นแม่นอยู่เพิ่นเว้าบ้านเจ้าก็ฮ้อนคือกันเนาะ
ฮ้อนคือกันแหล้วบ้านใดก็ <laughs>
ฮ้อนคือกัน บ้านอ้ายก็ฮ้อนฮ้อนแท้ว่ามาพี่ยังฮ้อนคิดว่ามาพี่สิเย็นขึ้น
บ้านยังนี่น้องติง
นาหนองเดิน
บ้านนาหนองเดินขึ้นกับเมืองใด
แม่น เมืองอาสาพร
เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะ
แม่น
เป็นคุ้มบ่น้องหล่าพอมาคือเป็นทางแยกอยู่หั่น
มันอัน
ดงหวายเนี่ยแหละ
ดงไวดิน
อ่า
เขาแยกบ้านเด้
แยกบ้านเพราะว่าในหันเขียนว่า
แม่น แยกออกจากกัน
คุ้มชี้ไปทางนั้นดงหวายดินชี้ไปทางพี่เพราะว่าหน้าน้องเดิน
คุ้ม นาหนองเดินบ่จักทางไปบัดนี้
แม่น
อ่าก็เลยสับสนกันในหนทางพี่น้อง
เพราะว่าน้องติงก็เมื่อก่อนก็ว่าอยู่บ้านดงควายดิน
ดงหวายดินดงหวายดินพี่น้อง
แม่น
มาถามคนทางนั้นกัน
มันยังขึ้นชื่อบ้านดงไวดินอยู่เดะ
เออยังบ่ทันได้แยกชื่อบ้าน
อืม
แม่น
เถื่อ
ขึ้นแยกเข้ามาแต่ปากทางพุ่นเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะวะเดี๋ยวนี้
กินแล้ว
กินเรียบร้อยกินข้าวเพียงมื้อ
แกงเขียดน้อย
แกงเขียดน้อยอีกคือเก่า <coughs> บ่ได้ไปใช่บ่
บ่ บ่ได้ไปไส อยู่เรือน
อยู่เฮินในเลยจ้ะสาวโรงงานเป็นในเลย
ก็บ่ได้เป็นแนวใด <laughs> เซาแล้ว
ยาแล้วบ่เซาแล้ว
เศร้าแล้วบ่ได้ไปแล้ว
บ่
เป็นจังไดคือเซา
เป็นหยังล่ะ ค่าครองชีพบ่พอบ่หรือว่าสุขภาพบ่ได้
สุขภาพบ่ได้
มันเป็นหยัง
เจ็บท้องนะ เป็นกระเพาะแล้วก็เลยมาบ้านก่อน
เจ็บ ท้องเจ็บไส้
แม่น
กินอาหารจะก็ไปตื่นอาหารแถวนั้นบ่จัก
กินข้าวบ่ตรงเวลา
ก็บ่ตรงเวลาเออก็เลยให้เจ็บกระเพาะเจ็บไส้เดี๋ยวนี้หันแสดงว่าตกงานเด้อนี่
ตกงาน
โอ้ยเนาะ
มาบ้านโดนเติบแล้ว
มาแต่มื้อวันที่สาม
ที่สามห่วยใกล้สิฮอดเดือนได้ตัวนี่มื้อนี้ก็เช้า
มื้อนี้ยี่สิบห้าเลย
เช้าห้า
อ่าอีกสาม
ได้เช้าเช้าสองวันแล้วเช้าแล้วเจ็บท้องบัดนี้
เซาแล้ว
เช้าแล้ว
กินยาแล้วก็เซา
เออ
อืมแต่อยู่พุ่นได้กินยาอยู่แต่
ได้ได้
กิน
บ่เซา
แม่น
บ่แม่นเจ็บ
มันบ่เซาก็เลยมาพักผ่อนก่อน
บ่แม่นเจ็บท้องกินฮอดบ้านบ่
โอ้โห
นอนทิดอองเอ้าพอมาบ้านบัดกินยาอยู่ยังเซาบัดพออยู่พุ่นกินยาอยู่แต่บ่เซา
เป็นได้บัดนี้สิเปลี่ยนทิศทางหาเงินบ่บัดนี้นะบัดนี้ต่อไปหรือว่าสิอยู่บ้านเฮ็ดนาเฮ็ดนานำพ่อแม่
ในใจก็ว่าอยากไปไทยแต่ว่าพ่อแม่ก็ให้อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เอ้าอ้าวบ่มีคนเฮ็ดคนดำนาบ่จ๊ะ
มีแต่น้องชาย เพราะว่าน้องไผก็ยากลูกน้อย
อ๋อมีลูกน้อยหาก็ได้บ่ทันใหญ่
แม่น แม่น
หน้าบัดตั้งสองบอน
นาตั้งสองบ่อน
นาปนาหลายบาดนี้อ๋อโธ่อันนี้เฮือน
คนเฮ็ดบัดบ่หลาย
เออ ให้สติงและเอาคนมาเฮ็ดเพิ่มเนาะน้องติ่งหาผู้มาเฮ็ดเพิ่ม
แม่น คือว่าเปิดใจหาคนฮักอยู่พ่อแล้ว
แม่นแหละ พ่อแล้วบ่เงียบไปดนละ
ยัง
ยังบ่พ่ออยู่
ยังบ่พอ
ยัง
ว้าเจ้าแม่นเป็นเดือนแล้วบ่เนี่ยเกือบเดือนเนาะ
บ่มีคนเข้ามาคุยเลยบ่หรือว่ามีอยู่
ก็มีอยู่แต่ว่าอันเบิ่งใจกันไปหั้นนะมันหลายคนเข้ามาอยู่แต่เราก็ยังบ่รู้ใจเขา
อื
อืม
ม
เป็นได้คือบ่ฮู้ใจอยู่ไกลแท้บ่คือฮู้ใจยากแท้ฮะ
เขาเจ้าอยู่ไทย
อยู่เมืองไทยพู้
แม่น
คนไทย
แม่น
หรือคนลาวเฮา
คนไทย
คนไทย
คนไทย อยู่เมืองไทยบ่แม่นคนลาวคนไทยอยู่เมืองนอก
แม่น
บ่ได้แม่นอยู่เมืองนอกติ
อยู่ไทยหั้น
อยู่ไทย
อยู่ไทยแท้เพิ่นเป็นคนอีสานหรือว่าคนไทยโดยตรงเลย
คนอีสาน
อีสานคุยกันมานี่โดนเติบหรือว่าแบบคุยไปเรื่อยๆมีคนคุยแบบ
โดนๆทักมาบัดหนึ่ง
ผู้นั้นก็คุยผู้นี้ก็คุยนะ
ก็โดนๆเขาเจ้าก็ทักมาเทื่อหนึ่ง
โอ้บ่แม่น
แบบ
อืม
แล้วพี่น้อง
แบบผู้คุยนำกันทุกวันนี่มีบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
เฮ้ยยังบ่มีพี่น้องมีแต่เบิ่งนี่เว้านี่แซวซื่อ
แม่น
หยอกสาวซื่อ
แม่น มาแซวมาหยอก
มาแซวมาหยอกซื่อมันคุยเป็นจริงเป็นจังไปซื่อว่าแบบนี้
มาเว้าหยอกๆกันพอให้คิดมักฮักบัดไปทางอื่น
แม่น
อ่าบางทีก็
โอ้ย เนาะ
เวียกเมื่อยจังแชตมา
แม่น <laughs>
เมียบ่อยู่แชตมา
ลักลอย
แก้เหงาบ่
อืม
ลักลอยเมียแชตมาหาบ่
เอาโดนๆมาเทื่อหนึ่งแบบนี้ผู้มันมักขี้จีบดีมันก็ต้องหน่อยแชตเอาแท้เอาว่าไปแล้ว
แม่นเช้าเที่ยงแลงแล้วก็ก็นอนอีกเนาะ
อืม
แม่น
ยังบ่พบบ่พ้ออยู่เนาะอ้าผู้จบผู้งามสาวผู้ไทยเป็นไดเนาะบ่มักสาวผู้ไทยบ่แนวใดเนาะคันผู้มักก็ให้ตั้งใจมาจีบพี่น้องเนาะมา
ยัง
หรือว่า
แอ้วมาขอคือเพิ่นเว้าผู้ไทยมื้อนั้น
หรือว่าสาวผู้ไทยขะดองขะดองอันแพงบ่เนาะฮีตคองมันยัน
แม่นมาขอ ค่าดองแพงโพดบ่
หลายคนก็ว่าแพงว่าเว้าไปมื้อนั้น
ว่า แม่น
คำสองบาทว่า
หลายคนก็ว่าขะดองแพงควายอีกกันผู้ว่าเข้าประตูจะบ่อันบ่ล้มพุ่นว่าเขาควายกะนะ
<laughs> วิเคราะห์ไปเบิ
อ้าวก็เว้า
แม่นอีหลีบ่น้องติง
ดเลยเนาะ
ก็เว้าเพื่อต่อเนาะ
โอ
ก็มาต่อ้รองกันเบิ่ง
คันเว้าพอดีโลดนี่เท่าใด
เว้าพอดีก็ยังบ่รู้แหละ
อ่าน
ก็มาเว้ากันเบิ่ง
เว้าเผื่อไว้ก่อน
แม่นเว้าเพื่อ
คือว่าอั่นคันว่าเอาว่าลูกไผ่เมื่อบ้านนี่คือว่ากินควายจนว่าเขาขับประตูบ่แม่นบ่
ควายเฒ่าแล้วเนาะ
ฮะ
เข้า เข้าประตูกินควายบ่
เอ้า
เขาควายจนขับประตูเพิ่นว่าเขา
ควายขับ
เขาควาย
เขาควายขับประตู
เขามันกว้างเข้าบ่ได้
เขาควายขับประตูคันเอาลูกไผ่เมื่อบ้านนี่แม่นบ่
อ๋อ
คือควายเกือบเฒ่าพุ่นนะใหญ่ สองสาม ปีควายนะ
สามสี่ปีห้าปีพู้นแหละ
เขามันยังสิยาวแบบนี้เพื่อมันเข้าประตูบ่ได้
เขาสิขับประตู แม่นบ่น้องติงฮีตฮีตผู้ไทยแม่นแม่นบ่คือว่านี่โอ้
แม่น
หวยควายนี่ก็ราคาแพงนะเพื่อจะเข้าขับประตูนี่นอตีนอง
แม่นขับประตูกับประตูน้อยมาขับไว้ให้มัน
ประตูใหญ่แล้วนี่
ประตูใหญ่เห็นเรื่องของตัวควาย
<laughs> เขาสองตัว
เออเขาสองโต๊ะประตูเลื่อนดึงขึ้นเลยดึงเข้าบาลสามมันยังบ่ขับ
แล้วแหละ แล้วแหละกับบ่ได้ได้ลูกไผ่เมื่อเลี้ยงกันหญ้าได้อันไผ่ที่มีลูกชายเดียวนี่อยากได้เมียผู้ไทยนี่เนาะ
แม่น
หาซื้อควายยาก บ่มีควายเขาขับประตูพี่น้องเอ้ย
<laughs> ประตูมันยังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปี
แม่น
บางคนก็บ่ใช่ประตูน้อยซ้ำประตูเลื่อนบาดเดียวเลยควักขึ้น อ้าเจ้า
เอาเขาภาพสามตัวยังเลิงควายเอาเข้าไปตูนะ
เออน้องติ่งผู้จบผู้งามพี่น้องเนาะ มีแต่ผู้แชทมาหยอก เป็นย้อนหยังเนาะเป็นย้อน กระแสคอนเทนต์ที่มาบ่ม่วนช่วงหลังๆนี่บ่ เหตุให้หนุ่มๆบ่มั่นใจชาวลาว
แม่น
หรือว่าแนวใด บอกว่าคำไผวิเคราะห์มึงดู ถามน้องติ่งมึงดูน้องติ่งคิดว่าจะได้เขาแชทมา เขาไปตัวเขาบ่ เขาจังว่าบ่จริงจัง หรือว่าเว้าความจริงให้เขาฟังอยู่
ก็ ก็บอกความจริงแบบเรามีลูกมีหยังเราก็บอกเขาเดะ
เออรับเขาได้บ่
แม่น
สถานะครอบครัว
แม่นเราก็
บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย
เราก็บอกหมด
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ขี้ต้มพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ดำไห้ดำหน้าเนาะ
แม่น
เกือบมาหมับอยู่
เป็นลูกชายชาวนาอีก
แม่น
ปลูกมันพอบ่เฮือนเจ้าคือมีลำมันแม่นบ่ลำมันเจ้าบ่
แม่นละมันเรา
อืม นานี่ไกลแต่บ่หม่องปลูกมัน
บ่ได้ไกลแคมเซ
แคมแคมเชทางอ้ายมาพุ่นบ่
ไปทาง
ไปทางนี้
แม่น
โอ้ คนละทางเนาะ อันนี้บ่เครื่อง ปั่นมันนะ
แม่นเครื่องปั่นมัน
โอ้เครื่องปั่นมัน
ได้หลายบ่ปีนี้
บ่นะ
ขายไปหมดแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายไปเบิดเงินก็เบิดแล้ว บ่เหลือแล้ว
เขาน้องกล
อื
เราบ่ได้กล
ม
เจ้าบ่ได้กล
เจ้าไปไหนคือบริกรน้ำเพิ่น
อยู่บ้าน
อืมอยู่บ้าน
อยากไปไทยถ้ามีผู้บ่าวเข้ามาเนาะทางจากเฮาลงคลิปนี่นะ
โดย
มักฮักอยากคุยแต่ การเพิ่นว่าสิช่วยสิหยังนี่เจ้ายังสิไปไทยอยู่บ่นี่
ก็ตอนนี้
คันบ่ให้เจ้าไปไทยนี่
ยังบ่รู้และแม่ก็บ่ให้ไปหั้นนะ
เออ มีผู้ห้ามอยู่
แต่ว่าในในใจก็อยากไป
ใจให้อยากไป
เพราะ มันบ่มีเงินมีคำไปเด้ซะ
เออเนาะ เงินคำ
แม่น่ะบ่ให้ไป
แม่น
แต่แต่เจ้านี่อยากไป
อยากไป
อยากไปย้อนว่าบ่มี
เงินมีคำ
แม่นญ้อนบ่มีเงินมีคำ
เงิน
คันบ่มีเงินก็มีคำยังใครแน่
แม่นอันนี้เงินก็บ่มีคำก็บ่มี
นะ อันนี้บ่มีทั้งสองอย่าง
แม่น
เนาะ
บัตรเบอร์มีแล้ว
มีแล้วบัตรออกเมื่อวาน
โอ้ออกเมื่อวานนี้ออกยังฮ้อนๆยังใหม่ๆยังมีคิวซีก็ทั่วอยู่คิวซีบัตร
ว่า เออสแตนบายถ่ายเรียบร้อย
ลายไปได้เฮ็ดบัตรอยู่พี่
สามพันห้า
สามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาท
ด่วนบ่ได้ธรรมดา
ธรรมดา
จักเดือนได้
เดือนปลาย
เดือนปลาย
อืม
แพงเติมเนาะ สามพันห้า บ้านที่น้องเฮ็ดหลายปานใดที่น้อง ซ้ำกันบ่หรือถูกรุด
สำคัญ
ซ้ำกัน
อืมน้อยไก่นี่สำคัญ
อืม
มันก็ใกล้จังมาพี่ก็ดิ ก็ยังสามปัญหาอยู่
มีบัตรประชาชนเรียบร้อย สามพันห้า
แม่น
บัตรทางบ้านข่อยบ่ได้แพงนะมีบัตรประชาชน
ตัวไหน
สองพัน
โอ้
คันไปเฮ็ด
คันทำคันว่าธรรมดา
ไปเฮ็ดเองมันก็บ่แพงอันนี้มี
บ่ได้เฮ็ดเองแล้วให้เพิ่นได้เฮ็ดให้
นายหน้า
สองพันห้า
นายนาไปเถอะ
แม่น อันนี้สามพันห้า ลื่นพันหนึ่ง
เพื่อนไปทางหลังหั่นน้องล่ะหลังจะไป เพื่อนทรงเดิมๆอ่า
ทางนี้ เออเฮินเขานั่นเขาลุง
เพื่อนลุงมีคนบ่
บ่บ่มี เขาเจ้าสีแหละ
ไปอยู่ ฮะ
มันบ่มีคนมีแต่ลูกลูกชายเลาลูกชายเลาแล้วก็เขาไปเฮ็ดเวียกล่ะ
นี่ ไปเวะแล้วมีผู้อยู่
อืม
แม่น
ส่วนหลายยามนี้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกหยังบ้านนี่คือจะหม้อยจะมีอยู่
เอ็ดปึง แม่น
บ่ได้เฮ็ดหยังทางไร่
ทางให้
ปลูก ปลูกไปยังไห้นะ
ปลูกมันเด้
ปลูกมันทางให้ปลูกมัน
แม่น
บ่แม่นปลูกข้าวปลูกหมากกัน อื้อหมากแตงนะ
บ่ปลูกมัน
ไห้นี่มันกว้างกว่าสวนเด้เดินไห้
อืม แม่น
แม่นบ่
กว้างปานใดนะแล้วแต่ภูมิที่บ่
แม่นแล้วแต่ผู้มี
ปลูกไห้
เฮ็ดไร่ เฮ็ดฮื้อบ่ได้เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เอ็ดเหอ
<laughs> โอ้ยอยากเว้าผู้ไทยก็เว้าบ่เป็นเฮ็ดไร่พี่น้องเอ้ย
เอ็ดไห้
มาพ้อสาวผู้ไทย แต่บ่าวคำไพบัด บ่าวผู้ลาวบัดนี้ อยากอยากอยากเขียนว่าผู้ไทยก็ว่าบ่เป็น
ไปได้มาพูดเลย เอ็ดเหอ เอ็ดไห้
จั่งใดเด้สิเว้าผู้ไทยเป็น
ปลูกมันให้แม่น
เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาก็เฮ็ด
เอ็ดเหอนี่เอ็ดไห้นี่แม่นบ่ได้หดเนาะคันเฮ็ดสวนนี่มันต้องหด
แม่น แม่น
หดน้ำหดหยังปลูกไม้
เฮ็ดไร่
เฮ็ดไห้นี่ปลูกป่าไว้
เฮ็ดไร่ปลูกปลูกมันนี่เฮ็ดโฮพร้อมบ่หรือว่า
เฮ็ดนั่นแหละบ่เฮ็ดโง่ก็กินหมดแหละ
โอ้ เอ้า นึกว่าอันยามนั้นเพิ่นเลี้ยงงัวบ่แม่นติซะ
เออยามนั้นเลี้ยงโง่แต่ว่า ปลูกการตอนนี้มันก็กินแล้วมันปรุง
อืมปลูกแล้วบ่ตอนนี้ฮะ
โง่มันก็ตาย
หรือว่ายังกำลังถาง
บางคนก็ บางคนก็ปลูกแล้วบางคนก็ยัง
แดดๆนี่บ่แห้งแล้วเนาะ
โอ้
มันตายหมดบาดนี้
ทาง ทางให้
เอ็ดเหี่ยวหีแห้วๆหมดแล้ว
ปลูกมันแล้วก็เฮ็ดโฮพร้อม
แม่น
คันมีเฮ็ดโฮเนี่ยโง่กิน โอ้ยเว้าไทยกระเทินหน่อยหนึง <laughs> อายเด้พี่น้องเอ้ย
เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้เว้าผู้ไทยบ่มันอิ่ม
แม่น
อิ่ม อิ่มแดด เอาแท้เอาว่า มันไม่ฮ้อนนี่ก็แม่นก็แม่นทางหลัง ทางหลังสาวผู้ไทยบ่แดดแสงเอาแท้เอาว่า ลมพัดมามีแต่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้บ่แม่นฮอดสี่สิบสององศาพุ่นบ่มื้อนี้พี่น้อง เห็นว่ามีลมมื้อนี้ก็ฮ้อนเลยเด้
บ้านดงวายดินนี่ มี
มีหวายหลายบ่ทางหลัง
บ่มีมันแปลนหมดเลยเขาเจ้าเฮ็ดไร่หมดเลยเด้
โอ้ อ้าวบ่ตะกี้มีหวายหลาย
มีแหย่บ่มีบ่แหย่
แหน่
มีบ่
อ่าตัวแย่
บ่
เอ้า
อ้าวคือว่าสาวผู้ไทยไปขุดแย่ผู้ไปแปลมาแย่
แม่น
บ่มี
บ่มีเนาะคันมีนี่
มีบ่บึง บึง
อิหยังบึงบ่จำบึง
บึงเป็นแม่น้ำบึง
อ๋อ
เออเพราะว่าบึงมันจะไปอยู่แคมน่ะ
มันไกลนับ
อยู่แคมบึงบึงกับพันไลให้บ่
สาวผู้ไทยเนาะ
ขุดเออขุดบึงแคมบึง
แต่นี่บ้านดงวายดินสาวผู้ไทยอยู่หักแต่ว่าบ่มีแย่
บึงก็บ่มีพอจะได้ขุด
บ่มี
บึงก็บ่มีคันว่ามีแย่นี่สิพาน้องติงชวนน้องติงไปขุดแย่เพราะ
บึง
บ่มี
ว่าอันเมื่อก่อนนี่ทางบ่าวกับไผกับบ่าวชุกไปขุดอยู่แย่มันบ่แม่นบ่าว
บ่ทัน
มาแลนบ่
มันมันบ่แม่นบ่าวผู้ไทยบ่แม่นสาวผู้ไทยขุดบ่ทันแล่นปุ๊ด
มันแล่นเพราะว่าแล่นออกบ่ได้ มันบ่มีตรงสิน
แม่นตายบ่ทัน
<laughs> ทายขุดบ่มีตรงสินบ่ทัน
หั่นน่ะ ก็เลยว่าโอ้ยหาเดียวสาวผู้ไทยทางไหนเนาะวะ
มีแต่ผู้ลาวเต็มมันเนี่ยบ่ได้แย่ยักโต
ขุดแย่ แม่น มื้อหน้าไปไล่แย่อยู่เมืองไซบุรี
หลายบ่
พ่อสองสามตัวนี่แหละหากบ่ได้จักตัวคันสาวผู้ไทยนี่บางทีเนาะ
มีตรงจีนเนาะ
แม่น
คือน้องติ่งเนาะมาตามหาคู่ทางโซเชียลก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยจักไปสิไดสิยาคู่ก็ดิ
บ่พอ
มีแต่คนมาโต๊ะ
บ่พ้อ มีแต่คนตัว
แบบได้จังหวะเพิ่นตัว
เอ้าเข้ามาก็ลมแล้วก็
หายไป
หาย
อืมโอ้ยเขามาว่าหยอกเจ้าซื่อๆเพิ่นบ่ได้ตัว
อืมเพิ่นบ่ได้ตัวหาหยังเฮาติ
เออเพิ่นบ่ได้ตู้เจ้า
บ่ได้เสียหายหยังติ
เพิ่นเพิ่นว่าไปได้เพิ่นตู้เจ้าน่ะ
มาตัวให้กินฮอดบ่นั่นนั่นบ่
มาโต๊ะให้คิดฮอดแล้วก็ไปแล้ว
โอ
เอ้้ยหันบ่อนตัวเห็นบ่
ว่าง่าย ว่าง่ายมาเว้า
ข้อยว่าแล้ว
มาเว้ามาหยอกมาต่อยคำว่าหวานๆหมดกำลังขึ้นนิดนึงบัด
<laughs> แม่น
อ่าฮะ
ไปแล้ว
เอาความหวานมาหลอกล่อ
แม่น
ให้น้องหลากินฮอดไปแล้วจอย
โอ้ยเนาะ
ตัวตัวแท้ตัวว่าตัวให้กินฮอดบ่แม่นตัวเสียเงินตัวทองตัวให้กินฮอดนำ
ทางนี้รถคิดฮอด
เห็นว่าสาวผู้ไทยมักคนง่ายก็แฮ่งโต๊ะเนาะ
อ๋อสาวไทยสร้างอ้อ
แม่นใช่บ่น้องติงสาวผู้ไทยมาคนง่าย
แม่นหั้นแหละ
แม่นบ่ที่น้อง
จักจะว่ามักง่ายอยู่บ่นี่มักไปหลายคนแล้วแสดงว่าป้าสาวผู้ไทยบ่มาตัวเด้อบ่หนุ่มเด้อผู้ใดมักจังทักมาจีบจริงจังกับเพิ่นเนาะขาดคู่แม่พร้อมให้เอาคู่บ่
พร้อม
พร้อมเลยสิลงไห้ลงนาแน่งพร้อมอืมตัว
หาผู้ไถนาเด้
หาผู้ไถนาคันเพิ่นไถนาบ่ได้เด้จ้ะ
ไถนาบ่ได้ก็
เฮ็ดเวียกอย่างอื่น
เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้
เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้
โดกะ
คะแนนคะแนนไป ไถนาบ่ได้โลกา
โลกา
เออ
กับป้านคัน
ดำนา
แม่น
ป้านคันคันไถบ่ได้ก็คาด โอ้ยเนาะอาสิว่าบ่เฮ็ดนาก็ขอแต่ให้เฮ็ดเวียกงานที่มันสร้างรายรับกับครอบครัวให้มันกุมลูกกุมเมียเนาะพอได้ส่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอ่าเลี้ยงปากอ่าครอบครัวแล้วก็ส่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำได้บ่ได้จะเบิ่งแยงลูกสาวเดียวออกเฮือนก็บ่ได้ออกได้อยู่ว่าไปอยู่นำเพิ่น
ก็มีแต่
ว่าบอกบ่ได้เลย
เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นแหละ
เอ่อออกไปเลยก็บ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
ทางนี้ก็คิดฮอดอยู่วำวำวำเดี๋ยวหน้าบ่เห็นหยังเดี๋ยวหลังบ่เห็นไผโอ้ยเนาะว่าลูกสาวไปจ้อยเลยบัด
แม่น ลูกสาวเดียวครับ
แม่นแหละคิดฮอดแล้ว ลูกชายก็เฮ็ดเฮือนแหละ อันนี้เราสิออกเฮือนเองบ่นี่น้องชายเจ้าหลังจากเฮ็ดเฮือนแล้วนะ
แม่น สิออกเฮือน แม่น
ออกต่างแล้วพี่น้องอยู่เฮือนต่างแล้ว
ตั้งปีนี้บ่นี่น้องละ
อันนี้ผู้อ้ายบ่เฮ็ดนี่อ้ายบ่นี่เฮือนอ้ายบ่
ตั้งปีนี้
น้องชาย
เฮือนน้องชาย
เฮือนน้องชาย
แม่น
บัดผู้อ้ายเด้จ้ะ
อ้ายเข้าไปสวนยาง
ไปสวนยางเราแยกเฮือนแล้วบ่เราก็ได้
ยัง
เราก็อยู่นำพ่อแม่
แม่น
อ่า เราก็สิไปหาเงินเฮ็ดเฮือนนั่นแหละเราก็ได้ความหวัง
แม่น
ทุกครอบครัวที่สร้างก็อยากมี บ้านสักหลัง เนาะ
แม่น
สร้างรายรับให้ครอบครัว
โดย
อิหยังก็อย่าที่มันสร้างรายรับครอบครัวที่เป็นเงินมาหมุนให้
ไกลบ่เราไปเฮ็ดสวนยางทางใด
อยู่ปากกระดิ่ง
ปากกระดิ่ง
ปากกระดิ่งแขวงบริคำไซเด้อพี่น้องปากกระดิ่ง พูน ภาค ขมวนไปภาคตะแขกไป
แม่น
ฮอดยามนาแล้วเพิ่นมาบ่
บ่บ่ได้มา
บ่ได้มาเลย
บ่ได้มาไปจักปีแล้วเพิ่นไป
เพิ่นสั่งก็ไปนี่นะ
อื
ยังบ่ฮอดเดือน
ม
เอาคือเห็นลูกน้อยแม่เบิ่งสองคน
ลูกอ้ายหั้นแหละ ได้มาแล้วก็ปะให้เลี้ยง
ลูก
โอ้
แล้วก็ไปหาเงิน
ปล่อยลูกให้แม่เลี้ยง
แม่น
เกิดมาแล้วไปเลยพี่น้อง ไปหาเงิน บ่แม่นไปเลยไปหาเงิน
<laughs> แม่น
ไปหาเงิน
เออบ่แม่นไปเลยได้เว้า
ไปหาเงินมาสร้างเนื้อสร้างตัว
แม่นให้
แม่น
อยากได้คือบ้านคือเมืองเพิ่น
แม่น
ส่งค่าขนม
แม่น
ให้แม่ใหญ่เป็นคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานท่า อ่าโต
ฮอดยามไร่ยามนานี่ถือว่าภาระหลายจักสิเลี้ยงหลานจักสิอยากเฮ็ดนามีงัวมีควายนำบ่น้องติง
หลาย มีโง่
อืม
งูหลายบ่
จักจักโต
โง่สองโตวแล้วก็ควายสองโตว
พี่เหลืออี
สี่โตตินี่ทั้งงัวทั้งควาย
แบ
แบบ่มี
โอ้
มีแต่งูกับโคย เออเนาะ
ยังมีอยู่เนาะทางนี้ควายนะ
ตัวตัวใหญ่ๆก็แม่นบ่งัวเจ้า
มี
หานอนอยู่ห่มไม้
บ่ โง่เฮามันไปตามทุ่งนาเขา
เอาปล่อยเลย
แม่น
ค่ำแล้วก็กลับ
กลับ
อืม เลี้ยงสบายเนาะงัวเจ้าเนาะ ใกล้สู่ยามไร่ยามนาแล้วพี่น้องพฤษภาแล่นเข้ามาแล้วเนี่ย เออย่างเข้าไปหาสู่ฤดูฝนแล้ว
แม่น
หมดแดดๆนี่ก็ฝนลงมาแล้วนี่
ว่าง่ายๆก็ ใกล้สิฮอดนั่นว่าต้นฝนเนี่ยเนาะ
โดย ต้นฝนมาแล้วนี่
คือสิอีกบ่โดนพี่น้องเอ้ย
ป้าคาสติงยังบ่ได้ไปนี่ เอาสิได้มาเยี่ยมยามอยู่บัดมาแถวใกล้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะ
มาโลดตอน
อัปเดต
ว่ามา
ต้อนรับคือเก่า
เพราะว่ามาถึงแล้วเนาะบัดนี้จากทางมาบัดนี้
มาถึงแล้วบัดนี้ คาราสิบ่ย้ายบ้าน
แม่น
คาราบ่ย้ายแม่นมานี่แล้วแหละ
บ่ย้ายดอกอยู่บนเก่านี่แหละ
เออ
เพื่อนเราสิย้ายบ่ได้ดอกเฮือนนี่
บ่ได้เนาะนอกจากเฮ็ดเรือนหลังใหม่
แม่น คันว่าย้ายก็ย้ายแต่คนนั่นแหละ <laughs>
<laughs> อ่าโถ่ เอาเอามากะมาอัปเดตทางหัวใจทางน้องติ่งกะยังไว้ได้น้องติ่งยังยังหัวใจ
ยัง
ยังว่างคือเก่า
ยังว่างคือเก่า
ยังว่างคือเก่าโสด
ยังเปิดยังโสดยังเปิดไฟเขียว
แม่น
บ่มีไฟเหลืองไฟแดงเลย
บ่มี
ถือว่าทางสะดวก
<laughs> ทางสะดวก
พี่น้องเอ๋ย
ไฟสีชมพูก็บ่มีบ่
<laughs> ยังบ่มีนะ
มีแต่ มีแต่ไฟเขียวพี่น้องยังบ่ชมพูยังบ่เรื่อยๆยังเลย
ยังบ่มี ยังแต่ไฟเขียว แม่นถือว่าไฟเหลืองไฟแดงไฟชมพูนั่นบ่มีเลย
ยังบ่ฮอดยังบ่มาเลย
มีแต่แบบ
เขียวไว้
ด่วนอย่างเดียวสายด่วนอย่างเดียว
แม่นสายด่วน
เพราะว่าบ่มีนั่นบ่ได้ติดไฟดอกไฟแดงเด้สะดวกคุยได้ตลอดเนาะ
ได้ตลอด
ฟ้าโธ่เอาก็เป็นกำลังใจให้พบคนที่จริงใจและจริงจังอยากสร้างสาครอบครัวเนาะให้มุ่งมาโอลมกันเปิดอกคุยกันบ่แม่นเปิดเสือคุยกันพี่น้องให้เว้าความในใจหั่นสู่กันโลดพี่น้องเนาะอยากสร้างอยากสาคอยมักนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่แม่นว่ามาแม่นอยู่สิเอาแต่ว่ามุ่งอยากเอาเลยบัดนี้มันก็คือสิไวโพดเนาะ
แม่น
บ่ทันได้เบิ่งนิสัยใจคอกันน่ะนะ
แม่น
ยังบ่ได้ศึกษาใจกัน
ข่อยมีพร้อมแล้วเออเงิน สองสาม แสนพร้อมที่จะแต่งมีเฮือนมีรถมาก็อยากได้น้องติ่งโลดน้องติ่งนี่สิไหวบ่บัดนี้นิสัยบ่ทันได้ฮู้เลย
ก็ ยังบ่รู้นิสัยกันเนาะ ก็ลมกันไปก่อน
จัก แม่นจักสิเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์เย็น
แม่น
อ่าโทสะโมหะจะไดก็บ่ฮู้สิขึ้นแบบใดสิลงแบบใด
คันว่าลมนี่มีคนมาลมถึกใจนี่น้องติ่งสิคุยโดนส่ำใดคันเพิ่นอยากมาแต่ง
ก็ประมาณสี่ห้าเดือนก็ได้
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนก็ได้แล้วแต่ให้โทษ
มันน้องน้องติ่งสิบ่เปลี่ยนใจไปมักผู้ใหม่บ่หึงแท้
<laughs>
ยันว่าเห็นนั้นว่าผู้ใหม่ไปหน้าบัดลืมชู้ผู้เก่าหลังได้เนาะพี่น้อง
อืม
บ่ดอก
เห็นคนหล่อคุณบ่
แม่นเห็นเห็นคนรอบัดห่วยคือรอแท้ว่าบัดผู้
ลืมผู้สาวนางยัน
แม่นบัดคน
<laughs>
บัดคนนั้นได้คุยได้เว้านำกันบัดโอ้ยคืออยู่ไกลแท้บัดเราคืออยู่ไกลแท้คือรอแท้นะยันว่าอยู่เว้าบ่ได้ได้คนเนาะ
ยันแพ้คนใกล้ชิดบ่
แม่นสี่ห้าเดือนว่ะเฮิงได้สำหรับข่อยผู้ที่มักฮักอยากมาเป็นลูกเป็นเมียนี่อยากอยากได้นี่เฮิงไงเนาะ
มาแต่งมาขออืม เนาะ
ที่น้องว่าเฮิงบ่ห้าหกเดือนนี่
เฮิงอยู่ได
เฮิงเติบเนาะ
ก็เฮิงแม่น
ครึ่งปีแหละ
สำหรับผู้พร้อมอยากเอาโลดก็จังว่าเฮิงสำหรับ
แม่น
สองสามเดือนบ่
ผู้ก็ สำหรับผู้กำลังที่จะสร้างตัวหรือคอยหาหั่นบ่เฮิง
แม่น
อ่า
แต่สำหรับผู้ที่พร้อมแล้วพร้อมอยาก
อ่าอยากเอา
สร้างครอบสร้างครัวนี่
อยากสร้างอยากแปลงแล้วหั่นน่ะ
เฮิง
แม่นเฮิง
เนาะ เดือนหนึ่งก็ยังว่าอุ้ยนานฮอดแท้ได้ข่อย
โอ้ยฮอดจ่อยๆฮอดอยากไปหาแล้ว
แม่น ที่ฮอดจะจ้อยอยู่นอนก็บ่หลับคันบ่ได้โทรหาแลคิดฮอดจ้อจ้อยเนาะ
คือระยะคุยมันประมาณนั้นเนาะให้เบิ่งความเข้าใจเป็นหลักแต่น้องนี่ตั้งไว้ว่าสัก สี่ห้า เดือน
แม่น
แม่น
ถ้าว่าคุย
ตั้งสูงไว้แหละพี่น้องเนาะ
ถ้าว่าคุยกันเข้าใจกันบางทีก็สิลดลงมาอีกเนาะ
แม่นอันนั้นเปอร์เซ็นต์มันก็มี
แม่น
แม่น
ความเข้าใจ ตกลงปลงใจกันพี่น้องคันมักฮัก
ทักเข้ามาได้
ฮักเข้ามาได้ทางช่อง YouTube เป็นสะพานฮักความรู้จักให้พี่น้อง ให้ลึงเคยทั้งกับน้องติ่งครอบครัวอย่าชูเรื่องแต่น้องติ่งได้พี่น้องอย่าเพิ่นมา เนาะบ่แม่นเรื่องแต่ผู้สาวผู้เดียวทั้งแม่แนมอยู่ก็บ่คุยบ่ปากนำเพิ่นมาส่องเบิ่งลูกสาวคุยบ่าวกระทักแน่ต้องเรื่องไข่เบิดในเฮือนในครอบครัว
แม่น ต้อง แม่น ต้องทักทายสบายดีทั้งแม่เพิ่นนำแน่เนาะเพราะว่าไปตั้งเทื่อจากมาหาก็พอได้
แม่น อ่า
จื้อหน้าจื้อตาทั้งแม่เฒ่า
แม่น ผู้สิเป็นลูกเขยก็ต้องนั่นได้พี่น้อง
แม่น
บ่แม่นว่าเห็นแต่น้องติ่งนี่ป้าผู้ใดย่างกายทางหลังกล้องนี่ก็บ่ได้ทำไรเนาะบ่ได้สนใจบ่ทักทายจังซั่นมันก็ บ่บ่งามปานใด
มันกัน
ต้องมัก
มันก็สินาน
ฮัก ทางครอบครัว
มันก็สินานเรื่องพ่อเรื่องแม่
ว่า
<laughs>
มาอ้ายแม่เฒ่าอยู่บ่กล้ากินข้าวนี่ก็บ้าคือว่าลูกเขยช่างแม่เฒ่าบ่สิว่าอีกแล้วเนาะเออบ่กินข้าวเคยแม่เฒ่า
กินข้าวก็กินข้าวคุณภาพบ่
แม่นเออ
เพราะว่าทางนี้คาดว่า ครอบครัวเดียวกันต้องกินข้าวร่วมพากันเนาะแม่นบ่น้องติง
แม่น แม่น
ปลาตัวเดียวก็บีแบ่งกันกิน
แม่น
ยิ้มเปื่อยเปื่อยติ่งฮ้อนหนังยิ้มเปื่อยเปื่อยเฮ็ดคือคนมีคู่นี่
เปื่อยๆเออ
เอา <laughs> เฮ็ดได้ซะ
เออ
คันว่าบ่มีครูยังอารมณ์ดีปานนี้
เออ แม่นคันมีคู่จักอารมณ์ดีปานใด
มีครูแห่งสิกว่านี้
บ่ คันว่าคันว่ามีครูนี่ย่านบ่เห็น
บ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้
ไปทางให้ทางเฮ้อเฮ้ย
<laughs> ทางเฮอ
เออ
ทางให้
ทางให้เอออยู่ให้พุ่น
ทางไห้
เอา
ทางไห้
เพราะว่าซอยกันเฮ็ดแล้วบัดนี้ฮะเพราะว่ามีครูพาไปดีๆ
โอ้ยเผื่อมันมาสิบ่ได้ทางดอกทางอะไรแต่ปีนี้แต่ปีกายนี่บ่
มัน
มีแต่ปลูกบัดนี้
มันเบิดหม่องทางแล้ว
แม่นอย่าหมดมองทาง
หรือว่ายังมีอยู่บ่หม่องทางนะ
มี
มีก็ใช้รถพุ่นแล้วบัด
มี
รถไถพุ่น
ยังมีลายบ่
หลาย
นาเจ้าหันใด เป็นดินเป็นเป็นดงบ่หรือว่าเป็นป่าเป็นโคก
เป็นป่า
ป่าไม้น้อยธรรมดาบ่หรือว่าเป็นป่าดง
หน้าทงใหญ่มีเจ้าของหมดแล้วเหลือแต่หน้าทงน้อย
ยังแต่นาทงน้อย โอ้ย
โอ้ยเนาะ
นาทงน้อยๆนี่ก็กำลังหาเจ้าของยังบ่ทันเพาะ พี่น้องเอ้ย นาทงใหญ่เมื่อยไถเมื่อยดำแล้ว
อ่า
ใคร
เอา โอ้ลมเวลายาวแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
สิได้ลาคำลงลาคำเว้าแล้วบัดนี้ ให้น้องติ่งอวยภัยให้พรให้น้อง หลังปีใหม่อะไรหลังปีเก่าส่งท้ายปีใหม่ สงกรานต์ก็วิทย์ไปพี่น้องยังหัวใจยังว่างอยู่คือเก่าเนาะ
โสดยังโสดคือเก่า
ยังโสดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โสดคือเก่า
ให้น้องพบคนดีคนที่มักคนที่หัก
คัน และจริงใจเนาะ
ในจริงใจแม่นหักในความครอบหักในครอบครัวฐานะนี่นะพี่น้องเนาะเออ
เจ้าจีบมาเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
เอาสำนี่ได้ไอ้กำไพว่ายังอีกบ่
โดย
เห็นผู้สาวงามยังคุยเหิงเนาะ
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เฮาก็ได้โอ้ได้ลมนำทางน้องจริงเพิ่นก็ถือว่าหลายเติบดนสมมาภาควรพี่น้องเอ้ยก็คือน้องเพิ่นเว้าหั่นแหละตอนนี้ก็หัวใจยังว่างเปิดไฟเขียวตลอดบ่มีไฟเหลืองไฟแดง
เออ
ไฟสีชมพูก็ยังบ่มี
เฉพาะทิดอองยังกันคุยเหิงดอกนี่เนาะ
จวดเลยเพิ่นว่าเนาะ
เออ
พอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าหลายก็สิยาวสิยืด
เออ
มันก็ โย น้องเพิ่นก็บ่มีแนวเว้าแนวว่าได้นี่ถามเอาถามเอาว่าซั่น
<laughs> ถามเอาถามเอาติไว้เว้าอีกเทื่อ
ถามคำตอบคำ
บ่เอาลาจำนี้พี่น้อง
อืมอ่ะ พอประมาณนี้
ไว้พบกันคลิปหน้า อี พี หน้าจะว่ากันมีหยัง
คันน้องติงบ่ไปไทยก่อน
แม่น
เฮาจะมาอัปเดตอีกว่า
ไปไปก็บอกกล่าวกันได้เห็นเนาะ
แม่น
ได้
เออเดี๋ยวมาประเทศแต่บ้านกึ่งเปิงอยู่ อ่า เอาล่ะน้องติ่งชำนี้พบกัน อี พี หน้าสบายดีน้องติ่ง
สบายด
สบายดี
ี โอเคพี่น้องเนาะได้โอ้ได้ลมน้ำทางน้องติงเพิ่นถือว่าลายสมมาพาควรพี่น้องเอ๋ยเนาะ ถ้าว่า เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มๆบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือต่างประเทศพี่น้องเอ๋ย คิดมักหักทางน้องเพิ่น ทักมาหา บ่าวคำไพ ได้บ่าวคำไพเป็นสะพานหักให้พี่น้องเอ๋ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวคำไพสิได้ขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องเฮากลับเพื่อนกับซานสะก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ พาหนะการเดินทาง อีกยาวไกลพี่น้องเอ๋ยเนาะจะได้ขอตัว อำลาพี่และน้องไล่พี่เฮากลับเมืองเฮือนเมืองชาติ ไกลพี่น้องเอ๋ยจากกัน หนีเมื่อหา บ้านบ่าวไผก็สิประมาณอยู่หกสิบห้าหรือเจ็ดสิบหลัก พู้นแหละเนาะก็สิพอเปา ประมาณนี้ ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน